พามาที่ป้อมไฮ เพื่อจะมาเอาบัตรดูดเลือด
อืม
ที่ใช้ต้นเกมได้นะครับ ไปกันเลยครับ
สี่สิบครั้ง เราจะชนะได้เรากดแค่สี่สิบครั้งอะ
นี่ครับด้านจุดนี้นะครับ จำให้ได้นะครับ โอเค
มันกดไม่ครบ
ไปกัน
เออ ทำไมแดงๆอ่ะ
ผิดทาง
อันนี้อันนี้ข้างๆกันอ่ะ
อืม ทางเยอะอะไรวะ นอนเล่นเป็นงี้ตาลาย
นี่ไม่ของสบาย นี่ก็ลง
<laughs> แต่ทำทำลายตัวข้างล่างไม่ได้แม่ไม่รู้วิธีทำลายเลย
โอ้โห วิ่งกันไปเลยนะครับ เพื่อความเร็ว วิ่งกันไปเลยเพื่อความเร็ว ปั๊บ
พูดกัน
ปั๊บ ปั๊บ ได้แล้วครับ บัตรเลือด
ไม่ได้ต้อง
โลหิตฟาดฟัน
ผม
แล้วก็หนู แอมเตอร์ แอมเตอร์โดนฟาดเป็นหนึ่งโบก
แอมเตอร์ แฮมสเตอร์ เตอร์
นี่ครับ
แฮมสเตอร์ เตอร์แฮม
โดนฟาดเป็นหนึ่งโบกเป็นไง
เตอร์แฮมสเตอร์
ตอนนี้เราก็ขึ้นไปข้างบนครับ เราจะได้ ศิลาด้วย
ไปนอนเล่นตรงนี้ก็เลยเดี๋ยวฟองมันจะจบแล้วจะได้นอนตอนเช้าสบาย
คนอยู่เนาะไม่สบายแต่ไม่ยอมนอน
นี่ครับ เราก็ได้ชิ้นส่วนงานหนึ่งด้วย แล้วก็มารวมร่าง เราจะไปที่ ลงไปข้างล่างเลย โดดตรงนี้ปึ๊บ สำหรับคลิปนี้เราก็ จบกันที่นี่นะครับ